สวัสดีครับลุงป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับวันนี้ก็มาพบกับกาก้าพารวยอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเหรียญสิบบาททั้งสี่ปีพศนะครับที่มีราคาประเมินนั้นถือได้ว่าสูงนะครับส่วนปีพศไหนที่จะมาแรงกว่ากันนั้นนะครับก็ฝากลุงป้าน้าอานะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรับข้อมูลกันในคลิปให้ละเอียดนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด กระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับกาก้าพารวยด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เหรียญสิบบาทนะครับที่วันนี้กาก้าก็จะได้นำทั้งสี่รุ่นสี่ปีพศนี้มารีวิวนะครับฝากทุกๆท่านนะครับนำข้อมูลดีๆนะครับเอามาฝาก เราไปที่เหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก่อนนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีการประเมินถือว่าสูงนะครับ ข้อมูลด้านหน้านั้นก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเองนะครับ ลักษณะขอบเหรียญก็จะเป็น เฟืองสลับเรียบนั่นเองและก็ส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับข้อมูลด้านหลังก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับพระปรางนะครับส่วนข้อมูล ด้าน บนนะครับข้อมูลนี้ก็จะ บ่งบอกเป็นราคาสิบบาทนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอักษรเบลนะครับและก็ข้อความระบุว่าประเทศไทยและปีพศที่จัดทำเหรียญนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็น ระบุราคาสิบบาทซึ่งเป็นตัวเลขไทยและอาราบิกนะครับซึ่งเหรียญ ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความงดงามนะครับมีสวยสดงดงามนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆนะครับด้านหลัง ลวดลายด้านหลังถือได้ว่าสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วนลวดลายด้านหน้านั้นนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านใดนะครับ ลวดลายนะครับถือได้ว่าเป็นลวดลายที่สวยงามนะครับโดดเด่นและสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ยอดการผลิต หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ อ่าอันนี้ก็คือยอดการผลิตของเหรียญปีนี้นะครับส่วนราคาที่เขาประเมินมานะครับเหรียญนี้นะครับก็ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ยอดการประเมินนะครับส่วน จะซื้อในราคานะครับพี่น้อง นักสะสมท่านใดนะครับที่ซื้อในราคาที่สูงกว่านี้ก็อาจจะมีเหตุผลของแต่ละบุคคลนะครับ ก็อาจจะมีเหตุผลของแต่ละบุคคลมีตำหนิของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับก็ พี่น้องก็ต้องหา ความพิเศษของเหรียญนะครับให้ได้นะครับ เราไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับ ซึ่งเหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี้นะครับ เป็นเหรียญติดอันดับความหายากนะครับ ปี สี่สาม นะครับ เป็นเหรียญติดอันดับนะครับ อ่า ตัวนี้มียอดการผลิตนะครับ ทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ปี สี่สาม นะครับ ผลิตออกมาเพียงแค่ หนึ่งจุดหก ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคาการประเมินนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ หรือว่าที่มันมีสภาพที่ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ไม่บุบไม่ยุบสลายต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เหรียญนั้นมีราคานะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมต่างๆนะครับ ส่วนราคาการประเมินนะครับ ราคาการประเมินนั้น ห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาทนะครับ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับความหายากนะครับ ของชนิดราคา สิบ บาทนะครับ ของปีพศนี้นะครับ ทั้งสองปีพศนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยสดงดงามนะครับ และก็มีราคาการประเมินนั้นถือได้ว่าสูงนะครับ สูงทีเดียวนะครับส่วนเหรียญต่อไปนะครับ ก็จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ส่วนปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ นี่ก็คือเหรียญของปี สี่หก นะครับ ซึ่งมีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ เหรียญ สิบ บาทของแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ สิบ บาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ เหรียญปี สี่หก นะครับซึ่งมียอดผลิตออกมาก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ แต่ราคาการประเมินนะครับ ราคาการประเมินทั้งสี่เหรียญนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยสดงดงาม ไม่ว่าจะเป็นลวดลายและก็ราคานะครับ ยอดการผลิตต่างๆนะครับ ปี สี่หก นี้ยอดการประเมินนะครับ ยู เอ็น ซี นั้นตกไปเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ เป็นยอดที่เขาประเมินถือได้ว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเป็นของชนิดราคา สิบ บาทนั่นเองนะครับ แล้วต่อมาเราก็จะมาเหรียญของปี ห้าหก บ้างนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ เหรียญของปี ห้าหก นะครับ เหรียญ สิบ บาทของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เมื่อดูจากยอดการผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มียอดการผลิตสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ ส่วนที่มีความพิเศษนั้นนะครับของเหรียญปีห้าหกนะครับก็ยังมีอยู่ที่ อ่าเป็นรุ้งนะครับรุ้งแล้วก็รัศมีวงเดือนนะครับอ่าเนื้อเกินก็มีเพียงแค่ปะปลายนะครับเนื้อเกินก็มีปะปลายเช่นเดียวกันนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกินทางด้านพระเศียรนะครับส่วนราคาที่เขาประเมินนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับประเมินอยู่ที่เหรียญหนึ่ง สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับเป็นเหรียญที่ รา ราคานั้นก็พอฟังนะครับหากเปรียบกับราคาหน้าเหรียญเพียงแค่สิบ บาทนะครับ ได้ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนั้นถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาถือว่าสูงเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ